อ๋อนี่เป็นสกรูไดวอล มุดรูอะพี่
มุดนะ
ครับ
อ๋อ
ใส่แหวนนะ
เออ
ต้องเอาแหวนใส่แหวน
ใส่แหวนอย่างเดียว
นี่แหละ
โอ้
โอ้มีวิงด้วย
ครับ
เถียงกับลูกค้ามั้ง
ฮะ
ซื้อหวิงหน่อย หวิงเป็นยังไง
อะไรนะ
ไม่รู้จัก ไม่มีไม่รู้จัก มันก็พาไปชี้เนี่ยหวิง
เอา เอาอันนั้นก็ได้
เนี่ยแหวน
เดี๋ยว
หวิง
มา
เออหวิงก็หวิง เออ
ไม่เป็นไร ค่ำนู่นเนี่ย ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
เอาขนาดไหน เอาขนาดเอา
ตั้งให้มันเท่ากันทุกทุกใบ
เอาสามรูเลยใช่ไหม
ถ้าปลดยกขึ้นนี่อันไหนครับพี่วิทูล
เปิดยกขึ้นต้องหมุนตัวนั้นนะ
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นล็อก
เล่นได้เลย
โอ้โหพี่เต็มกล้องเลยพี่อะ พี่เต็มกล้องเลยอะ เดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บนึงครับมันตุ๊บตุ๊บตุ๊บหัวไงมัน มันวิววิวเนี่ย
เออเชื่อแล้วเดี๋ยวตื่นขึ้นมานี่ก็สบายครับ ตัวโล่ง
นิดนึงนิดนึง
ถ้าหอมหอมนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะ โดนจี
โอ้โหตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย
เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาเดี๋ยวตอนมา
เดี๋ยวเรา
อ๋อ
ตัดให้มันเผื่อไว้อย่างนี้นะ คือตัดเป็นสามเหลี่ยมครบอย่างนี้ก็ได้แล้วเรายึดตรงนี้ตรงนี้มันก็ได้ แล้วค่อยมาตัดเอาหลัง
ครับ
ทำเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย ผมตีเส้นข้างนอกก่อนก็ได้แล้วตัดทีเดียวชึบชึบเป็นสามเหลี่ยม
ครับ ก่อนจะจากบ้านนะ แผ่น แผ่นดินของพ่อ เป็นแผ่นดินที่มีแต่ ไฟฟ้า สิบโมงสามเก้า แปด อย่างนี้มันก็ลดต้นทุนให้เขาได้นะอาจารย์
เออ
เราก็แบบไม่ต้องขายสามพัน เราก็อาจจะขายสี่พันห้า ผ้ามันแพง
ลดต้นทุนเรา
ร้อยโอ
ลายมือผมสุดยอดเลย พอเริ่มเขียนภาษาอังกฤษดีแล้วภาษาไทยห่วยแตกเลยทีนี้ ฝรั่งหัวใหญ่ๆ เอาสองหัว หัวขนาดนี้ หัวเดียว หัวขนาดนี้นะ หอม
เมื่อก่อนอยู่โรงงานนั่นเนี่ยผ้าอย่างเงี้ย โอ้โหทิ้งแบบสุดๆอะ
อือฮึ
โรงงานทอผ้า
มันของเสียฮะหรือว่า
เป็นเวสใช่ของเสีย กรรไกร กรรไกรเมื่อกี้ผมตัด
กรรไกรเอาเอานี่ก็ได้ นะฮะ
นี่ผลิตภัณฑ์น้ำมันหอมระเหย โอ้โหอาจารย์นี่เตรียมมาให้สุดๆเลย นี่สแตนเลสเหรอเนี่ย นี่สแตนเลสโอ้โห
ยี่สิบบาทครับ
ฮะ
ซื้อร้านยี่สิบบาท
จริงอ่ะ
เนี่ยครับคมด้วย
ที่ไหนซื้อไหน
แถวบ้านนะครับ
เฮ้ยพูดเล่นเลย
จริง
มีด้วยอ่ะยี่สิบบาท ของยี่สิบบาทเนี่ยนี่มีด้วย
ๆมันตัดดีครับก็เลยซื้อเก็บไว้เลย
ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ไม่อะไรนะ
ถ้าใบอย่างเงี้ยมันต้องทำตัวใหญ่ๆมันจะได้พื้นที่หน้าต่างมันเยอะมันจะมีตัวลู่ลมถ้าทำตัวเล็กไม่ได้มันแข็ง
อ๋อ
เพราะว่ามันจะหย่อนเนาะเพราะ
เพราะถ้าเป็นผ้าผืนใหญ่อ่ะ
เคยไปมันจะหย่อน
มันมันจะใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมมันจะมีลู่ลมได้ไง ลมพัดไปนิดเดียวก็จะไปไม่ใช่
ผืนใหญ่หมายถึง
ถ้าเนี่ยถ้าจะใช้แบบเนี้ย
อ๋ออย่างนี้อ๋อ อย่างนี้ต้องกี่เมตรครับถ้าถ้าผ้าอย่างเงี้ยอาจารย์
ที่ผ้าแข็งๆอืมดีกว่าจริงๆผมว่าใช้ผ้าใบเต็นท์อ่ะ ที่ผมทำอ่ะ
ผ้าใบ
แล้วต้องต้องยาวเท่าไหร่
ผ้าเต็นท์อ่ะ
ไม่ไม่ใช่ผ้าเต็นท์อย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นเต็นท์ผ้า
เป็นผ้าใบ
เป็นผ้าเต็นท์เออผ้า
พลาสติกเลยใช่ไหมครับ
เออ
พลาสติกอ่ะที่ผมใช้
อ๋อ
ก็ผืนละสองร้อยที่ผมไปซื้อมาทำได้โอ้โหไม่รู้
อันนี้ร้อยยี่สิบเนี่ย
เออ
กี่ตัว
แล้วเราผมต้องทำใบยาวเท่าไหร่ครับ ข้างละ
ที่ชาวบ้านทำข้างละเมตรห้าสิบอ่ะ
อ๋อ
ที่กระสูบน้ำอ่ะ
โห
เมตรห้าสิบ
ไม่ก็คือไปขยายแล้วก็ไปขยายได้
สามเมตร
จริงๆอ่ะ concept จริงๆก็คือคุณทำใบให้ match กับ gen
ครับ
แล้ว gen กี่วัตต์คุณก็ทำให้ใหญ่ตามนั้น
อืม
ก็ทำข้างละเมตรห้าสิบก็สามเมตรอ่ะ
อืม
ที่เขาทำสูบน้ำนะ
แล้วเวลาหันนะครับ
เพราะว่า ผมคือชาวบ้านเนี่ยเขาทดลองมาแล้ว
ครับ
เขาคงทำมาทุกไซส์แล้วไซส์นี้มันกำลังดีสุดละ
อืม แล้วเวลาเลือกหันทิศของของไอ
ก็ตะวันออกเฉียงเหนือ
ให้ให้มันเฉียงแนวแนวอย่างนี้นี่เหนือใต้
ไม่หันหน้าเข้าไปตะวันออกเฉียงเหนือ
ออกเฉียงเหนือเลย
พัดลมมันจะมาจะออกเฉียงเหนือก็ตะวันตกเฉียงใต้
ไม่
อ๋อ
ห่อไม่ดีหรอกห่อปลาทั้งตัวประมาณ
ออกเฉียงเหนือตกเฉียงใต้ครับอ๋อโอเคครับ
อืม
เกินเกินนั้นห่อห่อแล้วมันแบบห่อยาก
เออจะได้สั่ง
แต่ทีนี้มันถ้าบางที่ที่เป็นช่องลมอ่ะก็ไปดูลมมันมาทางทางไหนก็ทำทางทิศนั้น
อืม อืม
นี่มาสิ
ไม่ยัง อันนี้ต้ม
เอออันนี้ต้ม
นี่ก็เผาได้
ตัวมันเล็กไง
โอ้ไม่ได้ขนาดนั้น
ให้มันติดมันดันเหอะไม่ติดอีก
อ่ะแล้วนี่ได้ยังไงมันติดเลย
ติดไข่
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้เอาขึ้นเลยไข่
เดี๋ยวมันก็ติดอีก
ที่ชัวร์ๆก็ไปซื้อปลาเผาก่อน เดี๋ยวจะเย็นมากก็เผื่อจะเสร็จหิวอีกเนาะใช่ไหม
ไม่แล้วมันจับได้อีกไหมล่ะปลา
ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือเปล่าปลาในสระมันไม่ได้ คือมันไม่ติดก็คือมันไม่วิ่งก็คือหยุดนิ่งเนี่ย
เพียบเลยของ
ร้านซ่อมยังไม่ขนาดนี้เลยนะ
อืม
เนี่ยมองก่อน
เออไม่ได้มาบ้านรัฐตั้งนานก็ดูเขาท่าขึ้นมีห้องน้ำอยู่ในบ้าน ดีเมื่อก่อนไม่กล้าขี้ห้องน้ำอยู่ไกล
กลัว
กลัวผี ระวังแกเอาขาพาดคอนะ อยู่ไกลกันไร เมื่อกี้อะไรเรียกว่าอะไรนะดมกลิ่นความร้อนใช่ไหม
อะไรอะ
มีวิธีเทสสองอย่างจะเอากาแฟใกล้ๆจมูกจะได้กลิ่นความร้อนใช่ไหม
มือไม่ว่าง
แล้วก็อีกมืออีกมือก็แตะที่แขนตัวเองดู
ตัวเล้งเหรอ
หัวแดง
ตัวสุดท้ายแล้ว แต่ผมไม่มีไอตัววอลลุ่มครับอาจจะต้อง
ซีซีเกิดมาเหรอ
ตัว วอลลุ่มปรับค่าลูก
กี่กี่โอห์ม
เออมันสองร้อยห้าสิบ เค
สองร้อยห้าสิบเค
นี่ดูในกระเป๋าผมเนี่ยข้างหน้า มี volume อยู่สองตัว
ครับนะครับ
เปิดปึ๊บเอาออกก่อนกด ไอ้ที่อยู่ตรงซิปหน้าเนี่ยมี
ที่บ้าน ที่บ้านกี่เค
volume อยู่สองตัวค่าเท่าไหร่ไม่รู้ ให้ volume
เห็นถอดไปหลายตัวเลย volume
อืม
ค่าเท่าไหร่ไม่รู้
เอ่อยี่สิบ เค
กับ
กับหนึ่งศูนย์สองครับ หนึ่ง เค
สองหนึ่งเค ไม่ได้มันร้อย
เดี๋ยวไปดูที่บ้าน
ครับ
เผื่อทีจะมี
สองร้อยห้าสิบ เคตัวเดียวจบเลยครับ
สองร้อยห้าสิบเค แล้วดูยังไงครับถึงรู้เป็น volume
ปรับค่าได้
ไม่
นี่ไง
ดูเลขข้างท้ายอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยไอ้ที่แผง
มันมีสามขาไง R สามขาเห็นป่ะ มีขาตรงกลางเป็นลูกศรน่ะ
ไหนฮะ
นะครับ
มันปรับค่าได้ไง
หนึ่งสองสามครับ
อ๋อ
อ่าปกติมีแค่สอง
แล้วก็ต่อตามไอ้นั่นมันซื้อมามันก็จะมีสามขาแล้วก็ต่อแบบเนี้ยสามขา
อืมดูตัวนี้
ขาหัวขาท้ายขากลางอืม
หนึ่งสองสาม
ครับ
อืม เพราะ R เนี่ยหยิบไปดิ R มันจะมีสามขาใช่ไหม
อืมใช่ละ
ก็ต่อหัวอันท้ายอัน
วอลลุ่มก็คือ R ปรับค่าได้นี่เอง
ใช่ volume ที่คุณใช้วิทยุเป็น R ปรับค่าได้หมดอ่ะ
ใช่ ก็เอาตัวนี้มาใส่ตอนแทน R เกิดมาก็ได้นะตอนปรับ
ก็ เหมือนเหมือนกันอ่ะแต่ R เกิดมามันทำราคาถูกไง
อ่า
มันไม่ต้องมี volume อ่ะ volume มันทำแบบให้ใส่ใส่ ใส่ที่บิดได้อ่ะมันจะเสียบได้พอดี
อ่า ใช่
พวก R เกือกม้าเนี่ยมันจะดีไซน์ไว้สำหรับบนบอร์ด คือปรับผลเดียวแล้วทิ้งไม่ต้องปรับอีก
อืม
ไปหยอดเทียน
เออ พวกอิเล็กทรอนิกส์นี่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
นะครับ
ครับแต่ผม
เราเรามาแลกกันนะผมว่า
แต่ผมชอบชอบมากเลย
สอนผมมอเตอร์ไซค์ไปครับ
เราน่าจะเสียบแบบโอนถ่ายข้อมูลได้เหมือนคอมพิวเตอร์เนาะเสียบปลั๊กดาวน์โหลดเลย
เออใช่ ครับ
ทำเป็น robot ดิ
ก็วันนั้นอ่ะไป ไปพาแม่ไปโรงพยาบาลอ่ะเสร็จแล้วมี น้าคนรู้จักเขาไม่สบายไปเยี่ยมปุ๊บหมอก็กำลังเสียบสายน้ำเกลือให้ นั่นไงก็เสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยวโหลดเกมได้เลยเนี่ยก็หมอหัวเราะขนาดไหนเธอคิดได้ไงเนี่ย เอาจานข้าวแตกจนได้หรอวะเนี่ย
ตามใคร
เก็บให้แกนะ